จังหวัดอุบลราชธานีเพิ่นก็ได้คัดเลือกเอาข้าราชการที่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์สมควรที่จะได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรตินะคะและก็สมควรที่จะได้รับคัดเลือกให้เป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่นของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะเป็นข้าราชการดีเด่นประจำปี 2565 ค่ะในส่วนของรายละเอียดเป็นจังไดติดตามจากรายงานนี้ค่ะ
จังหวัดอุบลราชธานีจัดงานวันข้าราชการพลเรือนในวันที่ 1 เมษายนของทุกปี เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติเผยแพร่เกียรติคุณของข้าราชการพลเรือนดีเด่นที่ประพฤติตนเป็นที่ยอมรับในหน้าที่ราชการและสังคม ปฏิบัติงานด้วยจรรยาบรรณของราชการ มีผลงานโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์สมควรเป็นแบบอย่างให้ข้าราชการลูกจ้างประจำได้ประพฤติปฏิบัติตาม ตลอดจนเพื่อให้ประชาชนได้เข้าถึงบทบาท หน้าที่ของข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐ นายแพทย์พิทักษ์พงษ์จันแดง รองนายแพทย์สาธารณสุขสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี เป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่น จังหวัดอุบลราชธานี ประจำปี 2565 รับราชการเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2545 รวมระยะเวลาปฏิบัติราชการ 20 ปี ปฏิบัติงานด้วยความทุ่มเทเสียสละ ใช้ความรู้ความสามารถ เพื่อประโยชน์ให้กับประเทศชาติ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี
หลักในการทำงานนะครับ ก็ขออนุญาตเล่าว่าผมยึดหลักในเรื่องของหลักธรรมาภิบาลนะครับ ในเรื่องของการใช้ดำเนินชีวิตใช้ในการทำงานต่างๆนะครับ ก็คือมีหลักในเรื่องของคุณธรรม หลักในเรื่องของนิติธรรม หลักในเรื่องของความโปร่งใส ความรับผิดชอบนะครับ การมีส่วนร่วม และที่สำคัญก็คือเรื่องของความคุ้มค่า ก็ใช้หลักนี้ในเรื่องของการดำเนินงานต่างๆนะครับ ในการปฏิบัติหน้าที่ของ ชีวิตราชการที่ผ่านมานะครับ อยู่ที่โรงพยาบาลน้ำยืนซึ่งเป็นโรงพยาบาลชายแดน ติดกับทั้งส่วนของสปป.ลาว แล้วก็ทั้ง สาธารณรัฐประชาธิปทั้งกัมพูชานะครับ ก็ถือว่าเป็น พื้นที่ที่อยู่ชายแดนแล้วห่างไกลขึ้นไปอีกนะครับ หลังจากที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสที่จะได้ดูแลในเรื่องของงานชายแดนนะครับ ได้ดูแลประชาชนในเขตที่อยู่ห่างไกล ซึ่งที่น้ำยืนเองนี่ก็จะมีปัญหาในเรื่องของ โรควัณโรคนะครับ แล้วก็โรคไข้เลือดออก ตอนนั้นก็ได้มีโอกาสที่จะดำเนินงานนะครับ ในเรื่องของการต่อสู้กับวัณโรค แล้วก็สามารถดำเนินงานด้านวัณโรคนี่ได้รางวัลชนะเลิศระดับประเทศนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับในช่วงสถานการณ์ที่มีความเปลี่ยนแปลงของโลก โดยเฉพาะเรื่องของโควิด -19 นะครับ ที่มีผลกระทบอย่างยาวนานกับประชาชนคนไทยรวมถึงประชาชนชาวอุบลราชธานี ผมก็ได้มีบทบาทในเรื่องของการเข้าไป ช่วยเหลือประชาชนนะครับในเรื่องของการดูแลรักษานะครับโดยเฉพาะในช่วงที่มีจำนวนผู้ป่วยนะครับที่ติดเชื้อโควิดจำนวนมากนะครับ และต้องการใช้เรื่องของโรงพยาบาลในการนอนรักษาตัวนะครับตอนนั้นก็ได้เกิดในเรื่องของการร่วมไม้ร่วมมือกันในทุกภาคส่วนนะครับในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับในเรื่องของการดูแลประชาชน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ เปิดโรงพยาบาลเฉพาะกิจนะครับซึ่งก็คือใช้โรงพยาบาลขนาดเล็กนะครับที่อยู่ใกล้ๆเขตเมืองนะครับของจังหวัดอุบลราชธานีในเรื่องของการสร้างเป็นหอพักชั่วคราวสำหรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิดนะครับจนถึงเรื่องของการที่จะเปิดโรงพยาบาลสนามนะครับที่ ยางน้อยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นโรงพยาบาลสนามที่มีขนาดใหญ่นะครับรองรับผู้ติดเชื้อได้มากถึง 500-600 คนนะครับรวมถึงมีการพัฒนาศักยภาพ ในเรื่องของห้องแยกโรคต่างๆนะครับตัวนี้ก็เป็นความร่วมไม้ร่วมมือที่เราได้ทำงานร่วมกันก็ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับที่จะรองรับจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้นในแต่ละวันนะครับซึ่งตัวนี้ก็ทำให้เราสามารถดูแลประชาชนนะครับสามารถที่จะดูแลผู้ที่ติดเชื้อนะครับให้ได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วก็ดูแลรักษาแล้วก็ปลอดภัยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจที่ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับที่ได้ทุ่มเททั้งกำลังกายกำลังใจนะครับที่จะดูแลพี่น้องประชาชนคนอุบลราชธานีรวมถึงคนไทยทุกคนที่เข้ามาในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ
นายแพทย์พิทักษ์พงษ์จันแดงกล่าวถึงความภาคภูมิใจที่เป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประหยัดและอดออม ประกอบอาชีพด้วยความซื่อสัตย์สุจริต บริหารจัดการทรัพยากรคนเงินที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีรายงาน